สวัสดีครับ พบกับผมครูหน่องออนไลน์ ในรายการได้หนังสือ podcast รายการที่จะช่วยให้คุณได้หนังสือ ได้ความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงครับ เคยไหมครับ ตื่นเช้ามาด้วยความมุ่งมั่น แต่พอถึงช่วงบ่าย ตารางชีวิตที่วางไว้กลับพังไม่เป็นท่า เหมือนโดนพายุเฮอริเคนสับขาหลอก หรือรู้สึกเหมือนคุณกำลังยืนอยู่บนกระดานโต้คลื่น ในวันที่คลื่นลมแปรปรวน ถ้าใช่ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวครับ คุณรู้ไหมครับว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โลกเรามีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว และคาดเดาไม่ได้ทำให้หลายคนต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนมากขึ้น ข้อมูลจาก American Psychological Association ในปี 2022 ชี้ว่ากว่า 70%ของผู้ใหญ่ทั่วโลกเผชิญกับความเครียดจากความไม่แน่นอนในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน สุขภาพ หรือแม้แต่แผนการเดินทางที่ต้องล่มกระทันหัน เราทุกคนต่างก็เคยเจอประสบการณ์ที่ตารางชีวิตพังกันมาบ้างแหละครับ แล้วเราจะตั้งหลักยังไงดีล่ะครับ เมื่อชีวิตมันไม่เป็นตาม plan ที่วาดไว้ ผมมีเทคนิคง่ายๆ 3 ข้อมาฝากครับ รับรองว่าเอาไปใช้ได้จริงครับ ข้อแรก กฎ 15 นาทีครับ ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ เวลาที่ตารางชีวิตเราพัง เรามักจะรู้สึก overwhelm จนไม่อยากทำอะไรเลย ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ใช้เวลาแค่ 15 นาทีดูครับ เช่น โอเค วันนี้ตารางงานพังแล้ว แต่ขอเคลียร์อีเมลสำคัญ 15 นาที หรือขอออกไปเดินยืดเส้นยืดสาย 15 นาที การเริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆ จะช่วยให้คุณกลับมาคุมสถานการณ์ได้อีกครั้ง เหมือนเวลาเราหลงทางในป่า การมองหาแสงสว่างเล็กๆ ก็ช่วยให้เรามีกำลังใจเดินต่อไปได้ครับ ข้อ 2 โซนนิ่งเวลาแห่งความยืดหยุ่น หมายถึงการแบ่งเวลาออกเป็นโซนๆครับ ไม่ใช่โซนออกกำลังกายอย่างเดียวนะครับ แต่คือการจัดตารางแบบไม่ตึงเกินไป ลองแบ่งเวลาบางส่วนของวันให้เป็นโซนยืดหยุ่น หรือโซนรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินครับ เหมือนกับการเตรียมถุงยังชีพไว้ในบ้าน เพื่อเวลาไฟดับหรือน้ำท่วม เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน คุณก็จะมีเวลาสำรองไว้จัดการกับมัน ไม่ต้องรู้สึกว่าทั้งวันพังไปหมดครับ คุณยังสามารถดึงส่วนของโซนยืดหยุ่นมาช่วยได้ เช่น ถ้ามีประชุมด่วนโผล่มา คุณก็เอาเวลาจากโซนนี้ไปใช้ได้เลย และข้อสุดท้ายครับ กอดความไม่สมบูรณ์แบบ หลายคนมักจะเครียดเมื่อแผนไม่เป็นไปตามที่คิดไว้เป๊ะๆ แต่ในชีวิตจริง ความสมบูรณ์แบบมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ เหมือนเวลาเราทำอาหารแล้วรสชาติไม่เป๊ะตามสูตร เราก็ยังกินได้ใช่ไหมครับ การเรียนรู้ที่จะยอมรับว่าชีวิตมีความไม่แน่นอน และพร้อมที่จะปรับตัวอยู่เสมอ คือหัวใจสำคัญครับ จงมองว่าความผิดพลาดหรือแผนที่พังไป คือโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโตครับ จำไว้นะครับว่า การที่ตารางชีวิตพังไม่ได้แปลว่าชีวิตเราพังทั้งหมด เราแค่ต้องการเทคนิคตั้งหลักเล็กๆ เพื่อกลับมาทรงตัวได้อีกครั้งครับ ถ้าคุณอยากได้หนังสือหรือความรู้ดีๆ แบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้เลยนะครับ พบกับผม ครูหน่องออนไลน์ ได้ใหม่ในรายการได้หนังสือ podcast ครั้งหน้า สวัสดีครับ